วันนี้อยู่ในเกมใน Roblox นะครับ อันนี้ผมจะมาเล่นเบอร์เกอร์นะครับ ตอนนี้เพื่อนเพื่อนทำอยู่อ่ะ อันนี้แต่อันนี้ยังไม่เปิดร้านเลย นี่ ตอนมืดอยู่นะครับ เพื่อนผู้ชม คนตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าตอนนี้คือ เอ้ย ตอนเช้าแล้วเหรอทำไมเร็วจังถ้าผมไปดูร้านก่อนนะ เดี๋ยวผมจะไปอ้อไปปั๊มน้ำมันก่อนนะ มันจะมีสิ่งแปลกประหลาดมากเลย เดี๋ยวผมเดินไป แต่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 นี่ คุณลุงเขาไม่รู้ว่าพวกเรายังทำอะไรอยู่ แต่ดูนั่นสิ พวกเขามีอยู่ คนที่ถูกหายตัวไปไร้ร่องรอย คุณลุงคนนั้นน่ะ เขาเป็นฆาตกรนี่ เขาเป็นฆาตกร คุณลุงเขาอ่ะ เอาตัวคนอ่ะไปแฝงแล้วก็ไปทำเนื้อ แล้วก็ไปหั่นเป็นชิ้นๆ อันนี้ผมอ่ะรู้มาจากช่องพี่แป้ง เพราะว่าช่องพี่แป้งอ่ะเขาถูกเปิดเผยมาแล้ว ก็คือช่องพี่แป้งอ่ะเขาตอนที่ลูกค้ายังไม่มา พี่แป้งก็โมโหไอ้ร้านนู้นไงเขาไม่มีร้านเนื้อไงเขาก็ไปด่าแล้วใช่ไหมแล้วก็พอกลับมาแล้วก็ลูกค้ามานิดเดียวอ่ะเขาก็มาอีกนิดเขาก็มาแล้วก็บอกคุณลุงว่า คุณลุงเขาบอกว่า ฉันเอาเนื้อไปซ่อนอยู่นะ แล้วก็พี่แป้งก็ได้รู้ว่า ก็รีบเข้าไปร้านเนื้อร้านปั๊มน้ำมันใช่ไหมแล้วก็เขาอ่ะก็เขาก็เห็นพี่แป้งก็เห็นศพเขาพวกเขา แล้วก็เขาตอนที่เขาเห็นศพพวกเขาใช่ไหมเขาอ่านป้ายแต่ผมไม่รู้ว่ามันคือป้ายอะไร ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร คือพี่แป้งอ่ะเห็นศพผู้คนที่ยังตายอยู่ที่ทำเป็นเนื้อ ผมไม่รู้เหมือนกันไอ้ที่ผมถืออยู่อ่ะมันเป็นเนื้อคนเปล่า เนี่ย ดูเหมือนเนื้อคนเลยอ่ะ เนื้อคนที่ยังเป็นสับนี่ เขาไม่รู้ว่าโดนสับเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโดนสับหรือไม่โดนสับ เนี่ย ผมกำลังทำเบอร์เกอร์ของผมอยู่ แล้วก็ผมอ่ะ ก็ทำเบอร์เกอร์สลัดผักที่มีผัก นี่เลย let's go เพราะว่าข้อมูลที่ผมรู้ว่า ข้อมูลอ่ะ ก็ถูกเปิดเผยด้วย ผมก็รู้มาเอง ผมก็รู้มาเองนะผู้ชม เพราะว่าเขาอะแล้วก็พี่แป้งอะเขาอะคนที่หาเจอคนก่อนไง ผมก็รู้ว่าใครเป็น ฆาตกร ก็คุณลุงคนนั้นอะเป็นฆาตกร แล้วก็เอาเนื้อมาให้เรา เนื้อเราอะ เนื้อของเบอร์เกอร์นั้นอะ มันเป็นเนื้อคน เนื้อคนนั่นแหละ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเนื้อคนหรือเนื้อหมู ผมก็ไม่รู้ว่าเบคอนเป็นอาจเป็นเนื้ออะไรก็ได้อะ ผมก็ไม่รู้ว่าเบคอนเป็นเนื้ออะไรก็ได้นะ ผมก็ไม่รู้ว่าข้อมูลที่ผมอะรู้ว่ามันแค่เป็นเนื้อที่คน ฆาตกรอะทำมา ผมก็ไม่รู้ว่าฆาตกรคนนั้นเปล่าที่เขาถูกเปิดเผย ผู้สร้างเกมคนนั้นน่ะ เป็นอะไรที่ คนเป็นอะไรก็ไม่รู้ หรือเปล่า หรือเขาอ่ะ ก็เป็น อะไรก็ไม่ได้แต่ผมมีเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่ซูเปอร์ฮีโร่ Roblox ก็คือซูเปอร์ฮีโร่ Roblox อ่ะมันตอนเขาเป็นแฮกเกอร์เหมือนกันนะแต่เขามาช่วย Roblox เขามาช่วย Roblox ไงแล้วก็เขาอ่ะก็เขาทำไมเขาไม่ช่วย Roblox แล้วเพราะว่าเขาเป็นโรคป่วย แล้วก็เขาอ่ะ เขาตายไปแล้ว แล้วก็ผู้สร้างเกม Roblox อ่ะก็ตายไปเหมือนกันนะ เขาอ่ะผู้สร้างเกม Roblox ก็ตายไปแล้วเหมือนกันเหมือน เขาอ่ะก็ตาย แล้วไง เขา ผมก็ไม่เขาเป็นโรคป่วยไงแต่เขาไม่ได้เป็นอะไรหน่อย เขาเป็นโรคป่วย คือคนที่ไม่ได้กดติดตาม มาตั้งเยอะนะฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะคะ อันนี้ผมล้างจาน เบอร์เกอร์ที่คุณสั่ง เบอร์เกอร์ผักเบอร์เกอร์โอเค แล้วก็ทำการทอดเนื้อ แล้วก็ใกล้จะมันก็แค่ปล่อยให้เพื่อนหยิบไปโอเคไหม ไป เราก็ดูดีว่ามันมีอะไรป่ะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเอ้ยทำไมตกงานมา ผมงงมากเลยเนี่ย เฮ้ยปิดไฟปิดไฟเถอะ ปิดไฟปิดไฟ ปิดไฟปิดไฟเปิดปิดไฟ เพื่อนปิดไฟ ปิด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 ไฟ บอกว่าปิดไฟ ปิดไฟเหอะเพื่อน ไม่มีลูกค้ามาแล้วเพื่อนทำอะไรกินหน่อย เฮ้ยใครปิดไฟปะ
น้ำเป็นไปอาบน้ำมาน้ำฟองมา
โอเค
หนูไปแล้วหนูปิดพัดลมนะครับ
ครับ อันนี้ผมยังไม่รู้ว่าผมเล่นผมมันจะเอ้ยมีคนปิดไฟนี่ ผมจะเอาวางไว้ตรงนี้ก็กันแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์ของผม นี่แต่เอ้า ใครเนี่ย ใครปิดไฟอ่ะ โอ้น่าเสียดายอ่ะ ไม่ทำปิดไฟนะ เอ้ยใครปิดไฟแล้วเนี่ย เปิดไฟหน่อยเพื่อน เพื่อนเราไม่รู้ว่าเราก็ไม่รู้ว่า เงินเรา60 บาทเองโอ้โหโคตรเสียดายเลย เกงเราสุกแล้ว แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์ ไปเบอร์เกอร์นี่ แล้วก็เอาอันนี้ เฮ้ยใครปิดไฟแล้วเนี่ย เราจะทอดเบอร์เกอร์ให้มันเยอะเลย ยังผมจะทอดเบอร์เกอร์เหมือนเบอร์เกอร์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 จูเดอเดอไฟเกอร์เดอเฟเกอร์เดอเดอเดอไอเกอร์ไอเกอร์ให้ลูกค้ากินตอนมืด ตอนที่บูดบูดเน่าเน่า บูดบูดเน่าเน่าดิ นี่เลย นี่เบอร์เกอร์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 จูเดอเดอ แล้วก็ เตรียมด้วยชีส ชีสแบบอร่อยอเด็ดอร่อย นี่เลยชีสแล้วก็ เอาขนม ปังเอ้ย ขนมปัง ชิ้นหนึ่ง แล้วก็เราก็เสร็จแล้วเบอร์เกอร์ ที่เราชอบ มีเบอร์เกอร์ชีสเรามีเบอร์เกอร์เนี่ย โอเค ไปไปไป ไปเลยไปเลยไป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  ไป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 นี่เลยลูกค้ากินให้อร่อยนะ อร่อยเลยเหรอโอเคขอบคุณ ไปล้างจานดีกว่า หมดแล้วเพื่อน สั่งเนื้อไปก่อน อันนี้ผมไม่ได้ปักเงียบนะ เดี๋ยวดูก่อน ถังขยะ ผมก็จะดูรอบๆว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมเปล่าเนี่ย ผมก็ดูอันนี้ทำไมมันเหมือนประเทศอะไรเนี่ย น่าจะเป็นประเทศอะไรสักอย่าง ผมจะเตรียมเนื้อ เบอร์ ไปไปไป เราจะเตรียมจาน ในห้องนี้ แล้วก็เอาเบอร์เกอร์ ก็ อันนี้เลยเขาเรียกว่า โอเคเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว โอเค มันก็จะเสร็จแล้ว แค่เหลือชีส ชีส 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 โอเค ชีส กับเบอร์เกอร์